สวัสดีครับ สวัสดีฤดูกาลนาปีที่สุดท้ายครับวันนี้มาจบฤดูกาลด้วยป๋าเหลาครับ ขี้ข้านกู้เขาพี่น้องขี้ข้านกู้เขา โอ้ยหากินเขายืนยืนบางๆมึงลุยๆผสมศักดิ์ศรีเลย เอ่อครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ป๋าเหลาใช้คูโบต้า ก็เอาเป็น ติชมหรือว่าความรู้ดี เนี่ยมัน ข้าวมันยืนบางเกินอ่ะ เอ่อเอา คำเล่าจากป๋าเหลานะครับคอมเมนต์คอมเมนต์จากป๋าเหลาดีกว่า มันเก็บเยอะป๋าเหลาบอกว่ามันต้องเก็บรายละเอียดเยอะ เอ่อตั้งแต่ปากเลยครับตั้งแต่ปาก คอตู้ลูกดาว แต่ ข้อดีมันก็คือว่า มันมีงานเยอะ งานเกี่ยวเยอะมาก นี่ป๋าเราขับเองไงนั่นเลย ก็ลงแปลงนี้น่าจะชั่วโมงหนึ่งนะครับนี่ยังไม่เสร็จเลยนี่ ฟังบุญกินเครื่องปากวันนี้เลย แล้วก็ เออ เอาตรงๆนะใครจะเล่นคูโบต้าก็ ป๋าเราบอกว่า มีได้แต่ว่าเอาไปเกี่ยวข้าวล้มไม่ได้ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับรถผมมีมาเป็นสิบปีผมยังเกี่ยวได้ความหมายก็คือว่าถ้าอยากคล่องป๋าเราบอกอย่าเอาไปเกี่ยวข้าวล้ม ยิ่งล้มน้ำยิ่งจบเลยครับป๋าเราบอกว่า มันออกดากครับมันออกมันออกเพราะอะไรครับเอ่อ ข้อเสีย ซีรอมันถี่ครับซีรอมันถี่ถ้าฟางเปียกฟางอะไรขึ้น มันจะตัน นี่ก็อย่างที่ป๋าเรา แกมีปีแรกแกก็รู้เลยครับว่า เอ่อข้อเสียของของเขาก็คือว่าซีรอมันตันไว ตันไวเพราะอะไรมันถี่ครับมันถี่ มันต้องเกี่ยวแบบแห้งๆยืนๆแล้วก็สะอาดถึงจะดีนะ อันนี้เราพูดถึงว่าท่าเดิมๆนะ ดูดูตั้งแต่ปากนะแกแกทำดูดูแกโมนะครับ เนี่ยใครอยากให้รถคล่องนะป๋าเรามีเวลานะเอามาให้แกโมให้เลยครับเอามาทิ้งไว้ที่อู่แกเลย แล้วก็ตีราคาเลยจะทำอะไรบ้าง ดูปาก <laughs> เดี๋ยวมึง เข้ายืนกินเครื่องปากปะแต่ว่ารถคล่องเว้ย กินเครื่องปากนี่นะ เห็นไหมข้าวมันเยอะแล้วครับหน้ามันลอยแล้ว หน้ามันลอยตูดมันตูดมันหนักแล้วครับ อ่าเมื่อคืนคุยกับเพื่อนผมเพื่อนผมบอก มีมาสามปีแล้วตัวนี้แหละครับเพื่อนผมบอกมีมาสามปีแล้ว มันบอกว่ามันเกี่ยวปังปีปังปี ปีหนึ่งต้องมีเกือบเกือบต้องมีพันไร่ครับปังปีนะ ตอนนี้เข้าปีที่สามครับ อันนี้จากเรื่องเล่าครับ ซ่อมทุกวันมันบอก <laughs> มันได้ซ่อมทุกวันแล้วงานนี่ละไม่ได้ครับเจ้าของรถต้อง เตรียมอะไรอย่างเดียวครับมันบอกมันจะมีปัญหาให้ซ่อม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 ทุกวันอ่ะแต่รถรถมันยังไม่หมดงวดนะ นี่คือเอ่อปัญหาพอ <laughs> คือเอาหรอวะ แต่ส่วนตัวผมก็ชอบนะผมว่ามัน ผมก็คิดเหมือนป๋าเหลานะ เอ้าบางทีงานนั้นสี่ไร่ห้าไร่สิบไร่เนี่ยมันไปได้ครับ เจอทางแคบๆเนี่ยเอาไปเก็บแล้วตอนนี้น่ะรถใหญ่ล้างจอดหมดแล้วเหลือคูโบต้าเจ้าเดียว ที่ยังมีงานเกี่ยวอยู่ มันก็ เอาง่ายเถอะเราคอมเมนต์ยังไงคนก็ไม่เชื่อหรอกเขาใช้อะไรเขาว่าสิ่งนั้นดีอ่ะแต่เราก็ ถามข้อเสีย ข้อดีมันก็มีแหละมีมีรถเกี่ยวไปยังมันสิบ่มีเงินบ่มีงวด ใจว่าค่อยใส่ลายเนี่ยเด้อนี่ นี่ใจว่าค่อยใส่ลาย <laughs> ใจว่าค่อยใส่ลายนี่ นี่ นี่เห็นไหมนี่ <laughs> เบิ่งเบิ่ง จะเบิ่ง <laughs> เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยมันสิอุ้มออกมาเห็นบ่นี่มันสิอุ้มออกมานี่ เออ เข้าออกดิ แม่ เข้าออกเต็มเลยนี่เห็นบ่นี่ เข้าออกเข้าออก เออบ่ผ่าน เออ นี่ปิดฤดูกาลครับปิดฤดูกาล ป๋าเราบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าต้องเต็มร้อยกว่านี้อ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังข้อเสียข้อเสียก็คือ นี่มันมันเกี่ยวอย่างนี้มันเหยียบนั่นน่ะ ถ้าเกี่ยวไปด้วยเลี้ยวไปด้วยโน้มเลี้ยวไปด้วยมันเหยียบ เพราะอะไรปากปากกับแท็กมันเท่ากันครับนั่นนั่นนั่นมันเหยียบมันเหยียบมันเหยียบ มันเหยียบ ไม่งั้นใครเอามาเขาจะไปขยายปากทำไม ขยายปากกว้างขยายเพราะอะไรเอ่อแท็กมันเหยียบครับ แท็กมันเหยียบคูโบต้านี่ถ้ากินก็ต้องกินตรงๆครับห้ามโน้ม ห้ามโน้มกิน ห้ามเลี้ยวกิน นี่ครับโอ้ <laughs> มีเมื่อวานก่อน เอฟ ซี โทรมาหาครับ บอกว่าลูกโม่มันพันครับเดิมๆมันพัน เขาจะหาเกลียวดันครับ มันพันเพราะเพราะอะไร เออมันเป็นผุโผล่แล้วก็มันเป็นหัวน็อตหัวน็อตมาปิดมันเป็นติ่งครับมันเลยเกาะได้เพื่อเลยพาเพื่อนพัน แต่ก็ยังว่าครับผมพูดไปก็เท่านั้นนะครับคนก็บอกคุณใช้มาเป็นสิบยี่สิบปี เนี่ยเอ่อหลายคลิปที่ผมอยากทำอยากเล่าให้ฟังผมอยาก อยากทำเป็นคลิปความรู้เท่าที่ผมพอรู้บ้าง ก็จะมีพวกเซียนพวกด็อกเตอร์มาผมใช้มาเป็นสิบยี่สิบปีไม่เห็นเป็นอะไร เหมือนแก๊สเหมือนอะไรห้ามลนห้องห้ามลนเหล็กหล่อ เหล็กรูปเหล็กหล่อมันจะเสียทรงครับ นี่นะครับผมไม่อยากทำเข้าใจหรือยังครับผมไม่อยากทำผมบอก <laughs> กูเก็บไว้กูรู้คนเดียวดีกว่า แต่มีเซียนมีด็อกเตอร์มาคอมเมนต์นะครับผมก็เลยเหมือนไอไอนะเขาเก่งกว่าเราเนาะ ผมก็เลยแบบไม่อยากทำเลย ทำอะไรคลิปดราม่าเลยนี่จะเพิ่งหนึ่ง เนี่ยจบแล้วครับ จบฤดูกาลแล้วครับ แล้วก็ ใครอยากเล่นก็ อืมปีนี้นะยอมรับว่าคูโบต้าได้งานครับเพราะว่าข้าวยืนข้าวบางเกี่ยวง่าย ข้าวเกี่ยวง่ายมาก แล้วก็เขาก็ได้เปรียบเขาประหยัด แต่ป๋าเหลาบอกไม่ประหยัด กินพอๆกับรถใหม่รถใหญ่นะ กินพอๆกัน อย่าลืมว่าคันนี้สามแสนกว่านะ เกือบเกือบสี่แสนเช็คด้วยนะจะหมดสี่แสน เอ่อช่วงล่างถามเรื่องช่วงล่างถ้าไปแปลงช่วงล่าง ไปไปมามาคนใช้เขาบอกว่า มันหมดไปแทบหลักแสนน่ะหลักแสนแล้วมันก็ มันก็ดีแค่ตอนถอดซ่อมแต่ถ้าเราเช็คร้อยก่อนเกี่ยว เนี่ยอย่างนี้เขาก็ใช้มาเป็นสิบปีก็ไม่เห็นเป็นไรครับเต็มแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับจบฤดูกาลครับเพราะฉะนั้น ความรู้อะไรที่ รู้มาแล้วบอกต่อก็ไม่มีความหมายครับ คนที่เขาใช้อะไรเขาก็ว่าสิ่งนั้นดีครับสุดท้ายก็เงินในกระเป๋าคุณครับใช้อะไรก็ใช้ไป ตัวไหนมันดีก็ใช้ครับ แต่ก็ เรามาแชร์ประสบการณ์สู่ฟังจาก คุยกับป๋าเหลานะเล่าให้ฟังบอกว่าปีหน้า จะโมเยอะกว่านี้แล้วป๋าเหลาบอกว่าโมง่ายนะเรื่องตู้เรื่องอะไรง่าย แล้วปากถ้าอยากให้ปากคล่องนะต้องเจอป๋าเหลา ก็คนเขาขับเองเกี่ยวเองเขามีมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วครับ เขาไม่รู้ก็แปลกแล้วครับเขาไม่ได้ผลิตขายเขาคือ อ่าผู้บริโภคครับเอาเจอกันคลิปหน้าครับมันมันกันทุกคนครับได้กันเท่าไหร่ครับ ผู้ได้เกี่ยวปีละมือละห้าสิบหกสิบไร่ครับ มันก็แล้วแต่หน้างานครับบางคนเกี่ยวได้มือเดียวนั่นแหละเอาไปคุยเบิดปีเบิดศาสตร์เนาะสวัสดีครับ